อันนี้เป็นเกมแนวแข่งรถมอเตอร์ไซค์นะรุ่นอะไรไม่รู้คล้ายๆซูซูกิสติงเกอร์นะนะ ยกล้อได้ด้วยแต่ยกล้อหลังผมยกไม่เป็นนะมันยกยังไงไม่รู้ เนี่ยลอง burn ยางดูก่อน ได้ไหมโอเคอยู่แล้วอุ้ยเกือบล้มชิบหาย รถมันเยอะ รถมันเยอะค่อนข้าง ยกยากนิดนึงนะครับมันต้องถนนโล่งๆเดี๋ยวผมจะลองไปถนนโล่งๆดู มันปรับมุมกล้องได้ด้วยนะอ่าเดี๋ยวลองลองยกดูดิ มันจะเป็นยังไง feel มันก็โอเคอยู่ แต่เกมนี้ใช้ความจำ สองร้อยสามสิบ เอ็ม บี เลยนะครับนี่ นี่ไม่เหมือนรถสมัยเก่าเลย เหมือนไอ้พวกคอนคอร์ด สมัยก่อนเนาะสติงเกอร์อะไรล่ะ นี่มาดูมุมกว้างๆยกล้อเป็นไงล่ะอุ้ย <laughs> ชิบหายนอนเลยครับ นอนเลย เอาใหม่ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไอ้หนุ่มสายแว้น มาดูอีกรอบดิ รอก่อน รอให้รถไปก่อนนะ เอ้ามายังไงครับนี่ไม่มีเบรกเลยเหรอ น็อกไปดิ โอ้ ขับมาไงไม่เห็นมอไซค์เบรก ไม่เบรกเลย อ่าอีกรอบหนึ่งอันนี้ อยู่บนเขานะเส้นทางอยู่บนเขา ผมขับไปเล่นไปประมาณสามรอบมั้งเกมนี้ ชื่อเกมก็ พิมพ์ไปเลยแข่งรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ใน Play Store นะครับ นี่ลองปรับมุมกล้อง แบบนี้มันสั่นนะมันค่อนข้างเล่นยาก นี่มาดู ทิศทางมุมกล้องฝั่งนี้ เชื่อ ถ้าเป็นพวกโซนิกพวกแดดพวกอะไรมันจะยกง่ายอยู่ <coughs> อันนี้รถละรถมันน่าจะหนักนิดนึง เนี่ยนะครับ ลองโหลดมาเล่นดูไม่ต้องโหลดพัดไม่ต้องโหลดอะไรทั้งสิ้นนะ ความจำก็เอาหน่อยละสองร้อยสามสิบ เอ็ม บี เออสำหรับสายแว้นนะ นี่เป็นไงล่ะ ยกโชว์เลยในล้อหลังนี่ค่อนข้างยาก <coughs> ดิฟก็โอเคอยู่นะนี่ นี่ ขับในเมืองขับใน ออกต่างจังหวัดเนาะเหมือนต่างจังหวัดบ้านเรา เอาอีกรอบไหม เอาอีกรอบดีกว่าเนาะ โอ้นี่อะไรครับนี่แหละสายแว้นเรามันสายแว้น เอาอีกรอบนึงนะเสาไฟก็ไม่เว้นครับ ยกเลยดิโอ้โหจะขึ้นขี่เลยเหรอ อีกรอบนึง โอ้โหเป็นไงล่ะครับ อย่าลอกเลียนแบบนะครับแบบนี้ <laughs> นี่ไม่มันเหมือนรถสมัยก่อนเนาะ ดูแล้วมันมีหลายรุ่นนะมีทั้ง พวกรถออโต้พวกมีโอพวกอะไรนะคล้ายๆมีโอสกูบี้ไอ โอ้โหเรียบร้อยสิครับ ดีรถไม่ชนข้างหลัง ยังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ ช่องผมเป็นช่องใหม่ โอ้ไปไหนเนี่ยไปไหน ฟิลต่ำโอ้โห เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศใน ในในบ้านนะที่ก่อนออกจากบ้านที่เป็นภูเขานะที่เป็นเขา ผมขับออกมา ลองยกล้อช่วงแรกๆดู ไม่ได้เลย ล้มเลยจึงไม่รู้เทคนิค ก็จะประมาณแนวนี้เดี๋ยวเราออกถนนใหญ่กันเลย ถนนใหญ่กันเลยนะครับยกล้อไปเลย มันต้องขับแบบเร็วๆแล้วค่อยยก ชอบมากเลยไอ้ไม้ตัวนี้ ไม้รถรุ่นสมัยเก่าเนาะ เนี่ยครับก็จะประมาณแนวๆนี้แหละ